สวัสดีค่ะ Ratchata Bupphanonthaphat นะคะ วันนี้จะมาแนะนำในเรื่องของคนพิการรายใหม่ที่จะขอขึ้นทะเบียนกับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ จะต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะใบรับรองความพิการ สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านของคนพิการนะคะ แล้วก็อันดับ2นะคะก็จะเป็น สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านของคนดูแลที่อยู่ในบ้านคนพิการด้วยกันนะคะ แล้วก็จะมีใบรับรอง จากผู้ใหญ่บ้าน แกนนำชุมชน หรือว่ากำนัน หรือว่าข้าราชการนะคะ มีการเซ็นรับรองนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือเอกสารนะคะที่จะต้องนำมาเพื่อทำบัตรคนพิการนะคะ หลังจากทำเสร็จแล้วนำไปไหนนะคะ ก็ไปลงทะเบียนต่อเลยค่ะที่เทศบาลหรือว่าอบต.นะคะ เพื่อรับเบี้ยยังชีพคนพิการเดือนละ800นะคะในกรณีบัตรหมดอายุนะคะ หรือว่าบัตรชำรุดนะคะ ก็นำบัตรเดิมนะคะมานะคะ ก็เตรียม 1 สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านของคนพิการและรูปถ่ายในกรณีที่มาไม่ได้ หรือในกรณีที่มาเองเจ้าหน้าที่ก็จะถ่ายภาพทำบัตรให้ได้เลยนะคะ กรณีบัตรสูญหายไม่ต้องแจ้งความนะคะ มาทำได้เลยนะคะ เตรียมเลยนะคะ ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านของคนพิการในกรณีมาเองไม่ได้ ก็ใช้รูปถ่ายนะคะ แล้วก็ถ้ามาเองสามารถทำได้เลยนะคะ เป็นยังไงคะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะ คนที่ท่านสามารถที่จะติดต่อไปทำได้อพม.ในหมู่บ้านในชุมชนตำบลอำเภอจังหวัดของท่านนะคะ หรือว่าจะเป็น Personal Assistant หรือผู้ช่วยคนพิการนะคะ แต่ละจังหวัดนะคะ ก็เรียกว่า PA เนาะ หรือว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ได้นะคะ หรือจะเป็นเจ้าหน้าที่อบต.เทศบาลก็ได้นะคะ ท่านสามารถที่จะไป ขอขึ้นทะเบียนคนพิการได้เลยนะคะ สิทธิประโยชน์มีมากมายหลากหลายเลยนะคะ ในกรณีพิการมี 7 ประเภทนะคะ และที่สำคัญนะคะ เรามาดูแลกันนะคะ และเราก็อย่าให้คนพิการ เหล่านั้นเขาเสียสิทธิประโยชน์เรามาดูแลและนำพาช่วยกันนะคะ เมตตาเอื้ออารีเอื้ออาทรกันนะคะ คนพิการไม่ใช่คนที่ด้อยค่า เพียงแค่ว่าบกพร่องในร่างกายอย่างใดอย่างหนึ่งแค่นั้นเอง แต่สิ่งที่เขามี เขาจะมีความสามารถมากหรือมากกว่าคนปกติทั่วไปก็ได้นะคะ ตรงนี้อย่าดูถูกกันนะคะ